สวัสดีครับผม ตอนนี้ลุงลงมาแล้วนะครับ
โอ้ยผมเป็นของมาเพื่อนน่ะ
ไปกวนไปกวน มอคค่าซีโอ
น่ามากัน
ลุงสวัสดีครับ โอ้ลุงเพลียเพลียมากเลยตื่นตีสามเมื่อวาน
ตื่นจังโมงมันตื่นเช้า
แล้วเป็นทหารต้องอดทน
โอ้ข้างในน่าจะเป็นแมนยู
โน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  ไป
เอาส่งยังไงน้องบาทเลยเนาะ
มันเป็นกาแฟสำเร็จ สีกซองเหรอเทน้ำใช่ไหม
ตัวพวกแบบ
ฮะ
กินพอดีเลย
พอดีพอดี
กำลังพักกินข้าวกันอยู่นะครับ เอฟ ซี
รถอยู่ข้างหลังนี่นะ ไอ้ยำมาผิดนี่เห็นยานมันออกไง
เป็นยังไงบ้างครับช่างพงมาแล้ว
ครับผม
อะไรอะไรนุยิ้มอะไรนุ
เรากำลังส่งกาแฟไปถวายหลวงปู่กบ
ยังกล้าว่าวันนี้
เข้มหมดบ่
กล้าบ่ลูก เอาเอาเอาไปแล้ว
สังกะรีสังกะรีวัด
ต้องถอดเกิบเนาะ
โอ้ เอฟ ซี นะครับผม ซีที่วัดนะครับ ไม่ออกไม่ออก ได้สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
ขอขอใจเอ็ม
การภาพน้ำหนึ่งสอง
แตก
คือรัว
ปล่อยก็ขึ้นเยอะ ตอนนี้มันมาในหัวแล้ว ฮะ เก็บ
เมียนจานเลยนะ
เอาไปไว้ใส่หรอ
มันมีขั้วอยู่
แต่ถ้าไปเอาข้าวต้มมาที่จังไหน
ทุเรียนหลายหลายไหม
นี่ครับ
แล้วแล้วปล่อยนะแล้วละ อิ่มละ
เอาเอามามาลูก
คนละจานเลยเรียบร้อย
ราดให้เราเลยป่ะ ลุงเอาราดราดเลยไหมครับ ข้าวราดเลยไหมเรือข้าวต้ม ได้ไปตักมั้ย
ไป
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
โอ้พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อิ่มแล้วบอกครับ
ยังไม่ได้กินเลย
แน่นบ่เขียนจานบางใหญ่นี่ ตอนนี้จ่าเอ็มก็กำลังไป ตักข้าวให้ลุงพลนะครับผม ลาบให้เพิ่นนี่เด้อ กับบักแตงกับผัก นี่ลาบนี่
ลาบลาบ จะได้มีลาบ
ปรุงให้ลุงพลหน่อยอ่ะกับป้าแตน
ปรุงอย่างนั้นเอาบาทเลยนะ แป๊บนึงนะครับ
ใส่พริกไทยแค่นั้นพอไหมหรือว่ายังไง
พี่ไข่กระเพาะแล้วครับผม
แต่แต่แม่ครัวอยากให้มากินข้าวสวยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยครับกำลังตักมาให้ลุง
อ๋อนี่นี่เอานี้ไปด้วยเผื่อ เผื่อจะกินข้าวต้ม
ซ่อนนะจ๊ะ
ตอนเดียวกันนี่นะ
โอเค
อ๋อนี่ใส่ไปไหมค่ะ
ต้นมึก โอเคครับผม เดี๋ยวรอไป
ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาผักให้ลุงนะพวกบักแตงมาเกลือนะ
ครูใหญ่ยาว ฝากแน่ฝากให้ได้เด้อฝากให้ได้เด้อ
บ้านอยู่นี่เนาะนะ
บ้านอยู่อุดร บ้านอยู่อุดรมากเกษียณ
ย่าอยากเห็นลุงพลครับ
โอ้โห
เห็นตัวจริงแล้วน่ารักมากเลยนะครับ
ยายเข้ากอดลุงเลยนะครับ
แกไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับผม ชอบคนแก่เห็นแต่อยู่ในทีวี ครับมาเห็นตัวจริงวันนี้นะครับ
นี่นะครับ ช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ รูใหญ่ยาว
ครูใหญ่ยาวครับผม
เอาครูใหญ่ยาว
ครูใหญ่ยาว
อันตั้งแขนนี่พ่อออกซื่อๆหรอก
<laughs>
มนุษย์โบราณมนุษย์โบราณ
ไอ้มานั่งพี่
เดียว
ไอ้มานั่งพี่ ไปนั่งหมดเรียกมันออกไว้เลยคนเป็นหลาย
ครับ
ฟังพี่กล้องไหล
มาแล้วมันขึ้นมวยเนี่ย
ครับ
พ่อให้ไหนไหม
เมื่อยเมื่อยขับรถครับ
จังหน่อยจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแฮเดี๋ยวมีแฮเอาจริงดิ
ครับผม
เต้นเต้นเดี๋ยวเต้นครับ เต้นเดี๋ยวเต้นครับ
ไอ้ ไปยืนข้างหลังพ่อยืน ยืนนี่ ใครไหน ถอดแมสถอดแมสถอดแมสนี่ไม่มี ใครอยู่กับเราไม่มี
อัปเดตล่าสุดนะครับ
วันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ลุงพลมาเต็มเลย เอาเอาอะไรมา อะไรมีทางเยอะๆเอามาให้ลุงพลมา
โอ้ย
เขาแถวกันไป นี่นี่นี่ห่วงอันนี้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าซื้อสายใส่
สื่อสายของพ่อ
เป็นนักข่าวเลย
ติดเลยนะ
ไงมันมีครับมีเหรอ
สวนลุงเสริมครับต้นตำรับของสวนทุเรียน มี
ไปไปไป
ไปเดี๋ยวผมจะนำไป เราออกจากเส้นทางเลี้ยวซ้ายไปประมาณสี่ห้ากิโล
ชงชงชง
ไปสวนลุงเสริมเนาะ
อืม
อยากให้เป็นสวนลุงเง่านะเดี๋ยวนี้นะ จัดไปเลยนะ ผมผมเพิ่งปลูก
คนเมื่อเต็มหลังรถเด้อป้าเจ้า
ปลูกง่ายแต่มันดูแลยาก ตายเกลี้ยง